สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับ nee kaew ayng เหมือนเดิมเลยนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับทุกคน นี่เลยครับผมตอนนี้นะครับ Free Fire นะครับมีกิจกรรมเข้ามาใหม่แล้วนะครับทุกคนนั่นคือกิจกรรมปืนนะครับผม Ice and Fire นะครับผม Victor นะครับผมหรือ Vector ของเรานั่นเองนะครับผมซึ่งครั้งนี้นี่มาพิเศษมากๆเลยนะคะคือข้างหนึ่งเป็นน้ำแข็งข้างหนึ่งเป็นไฟนะครับผมซึ่งด้านละ ระยะบวก2นะ damage 1นะครับผมความเร็ว reload จะลดลงนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่ากิจกรรมนี้มีตั้งแต่18กันยาถึง24กันยายนเท่านั้นไปดูด้านในกันเลยครับ ว้าวมาในตู้8ทีการันตีแน่นอนครับผม <laughs> การันตีอะไรนี่เลยครับผมนี่ ถือหน้าล็อบบี้ได้ด้วยทุกคนที่พี่แก้วดูมานะครับซึ่ง มันจะถือโคตรเท่เลยครับผมก็น้ำแข็งข้างหนึ่งไฟข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับนอนๆไม่มีไม่ได้แนวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากิจกรรมนี้มี7วันนะครับผมใครที่ยังไม่ได้กดไลค์พี่แก้วนะผมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับอ่ะส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น skin รถนะครับผมบรึ้นๆดูชื่อมันก็ดิบรึ้นๆอ่าฮะบรึ้นๆนะครับผม บรึ้นๆบรึ้นๆสวยสแมปแปดมากเลยนะคุณดูนี่อลังการเอฟเฟกต์งานสร้างมากเลยครับคุณดู ปะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับผมอันนี้เป็นอ๋อ skin ปืนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะเลือกอะไรกันออกดีคะทุกคนพี่แก้วขอเลือก2 choice ก่อนละกันนะคะคุณดู เลือกล่มกับ เขาเรียกอะไรวะลืม <laughs> เขาเรียกล่มกับ ความทรงจำว่าซ่านโอเคปะ เอาออกเลยละกัน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่9เพชรแรกกันเลยดีกว่าทุกคนพี่แก้วมีเพชรอยู่ 1,099 นะคะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมๆกันเลยครับผมไป ดวงจงมาดวงจงมาเธอจะมาได้ไหมแต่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 เรียบร้อย skin ปืนมาแล้วครับ1ต่อไป49เพชรครับ แต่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 เรียบร้อยครับ2ซื้ออย่างแพงเลยว่ะ49เลยนะครับผมต่อไปครับ99เพชรเลย โอ้ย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 เรียบร้อย ฮัลโหล ก็หึ่งหั่งอยู่เนี่ยเนาะก็เซไมตโย อ่ะ149ครับ นั่นออกไม่มาหรอไม่มาแล้วไง ต่อไป249เลยพี่ว่ามีแววเหมือนนั้นเหมามาตู้ หวันก็มาโอ้โห ต่อไป349ครับ นั่นไง เรียงตามระเบียบเรียบร้อยเพชรไม่พอลูกค้า เรียงตามระเบียบเรียบร้อยเลยเดี๋ยวพี่แก้วขอไปทำการสบาระเฮ่แป๊บนึงครับดู มาครับทุกคนพี่แก้วทำการไปเติมเพชรมาแล้วนะครับผมก็เติมไปอีกประมาณ 1,060 เพชรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อเลยดีกว่าพี่ขอให้ปืนออกก่อนนะคะเพราะว่ามอไซค์เอาจริงก็คือไม่ค่อยได้ใช้นะคะผม โอเคทุกคนเฮ้ยอยู่ดีๆคือมันไม่ได้บั๊กนะทุกคนคือไฟล์พี่แก้วหายนะครับสรุปแล้วนะครับพี่แก้วนะครับเหมาหมดตู้เลยครับน้องๆโอ้ โอเคเดี๋ยวเราไปยืนหน้าล็อบบี้เลยดีกว่านะคะผมไปะเดี๋ยวเราไปคำนวณเพชรกันด้วยดีกว่าทุกคน นี่เลยครับผมตอนยืนหน้าล็อบบี้จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมกิจกรรมนี้ พี่แก้วหมดไปนะคะผมโดยประมาณ น่าจะ 1,800 1,900 ประมาณนี้นะครับผมพี่แก้วไม่ได้กดเครื่องคิดเลขไปด้วยนะครับแต่ว่าเอาโดยประมาณละกัน
We all deserve the truth. We all deserve the truth.
1,800 1,900 อยู่ประมาณนี้นะครับผมแต่ก็คือง่ายๆก็คือเหมาหมดตู้อะครับคนดูก็เหมาหมดตู้อะครับ ใครที่สุ่มแล้วนะคะผม พี่เชดโดท่าอย่างเท่เลยว่ะมีหมุนควงด้วยอ่ะเอ้ยสุดยอดสวยสวยสวยใครที่ไปสุ่มมา แล้วนะครับผม
We all deserve the truth.
หมดกันไปเท่าไหร่บ้างอย่าลืมมาขิงผมบ้างนะครับอยากเจอคนแบบผมหมด9เพชรอะค่ะพี่แก้วผมอยากขิงมากเลยครับผมแต่ใจจริงไม่ได้อยากโดนนะทำใจไม่ได้นะครับผมที่หมดเพชรนะครับ ใครหมดเท่าไหร่คอมเมนต์บอกกันบ้างละกันนะครับผมเดี๋ยวพี่แก้วจะขอตัวไปแบบยืนแอค อาร์ตก่อนนะคะคนดูใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
We all deserve the truth.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับขอบคุณทุกคนครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.